สวัสดีครับ ครอบครัวพังพันล้านนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ใจดีนะครับผมที่เมตตาครอบครัวพังพันล้านนะครับผมวันนี้น้องๆก็มาอยู่กันครบครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับผมวันเสาร์นะครับ ครับผมก็ วันนี้จัดโต๊ะกินให้น้องๆนะครับผม ให้ได้กินอิ่มเต็มที่นะครับผม ให้น้องๆกินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณแม่ มาสมทบครับ ให้น้องๆอิ่มก่อน
อ้าว ก็ให้น้องๆกินก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะให้แม่น้อยกับแม่วนิดามาช่วยนะครับ ให้น้องๆกินไม่หมดนะครับ พลานไหม แตงโม นี่ก็มี แตงโมครับ มีกล้วยมีข้าวโพด แตงกวาครับมันนะครับ แล้วก็ มะม่วงครับ หลายอย่างเองครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณพี่อ้อยนะครับผม คุณแม่อ้อยนะครับ FC ใจดีนะครับ ที่ช่วยเหลือค่าอาหารครอบครัวพังพันล้านนะครับ
ท้องสุก จะเพ่เขาด้วยท้องสุกลูกจะเพ่เขา สู่เขาสู่เขา สู่เขาสู่เขา อีปาดสัตว์แตงโมจนวายเกือบจะหมด บักม่วงดิกินบ่ กินบ่ท้องสุกกินม่วงบ่
ตอนนี้พี่เลี้ยงนะครับ ผมก็วุ่นวายอยู่นะครับผม อะไรครับปล่อยให้เต็มที่เลย วันนี้จัดใหญ่ครับ
กินบักม่วง
เย่ไปเย่เขา
ม่วงส้ม
ครับผมก็ขออวยพรนะครับผม ต่อจากนี้ขออวยพรนะครับให้คุณพี่อ้อยนะครับมีแต่ความสุขกายใจตลอดปีนะครับผมและตลอดไป เหมือนกับทองสุข และขอให้ คุณพี่อ้อยนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดประการใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ กิจการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม
ป้านานกินม่วงอ่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่เมตตาน้องๆนะครับผม
กินมะม่วงแล้ว
ครอบครัวพังพันล้านสัญญาครับ จะทำให้ดีที่สุดครับผมจะดูแลน้องๆให้ดีที่สุดครับ
ส้ม ม่วงส้ม
เย่น้องอีกแล้ว
ยัดเขาเอาออก
<laughs>
ไป
ครับก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักนะครับผมก็ปล่อยให้น้องๆเขาจะมาแต่วันอาทิตย์นะครับผมโอ้วันเสาร์วันอาทิตย์นะ
น้องๆบอกกินเลยครับมาส่ง
เขาจะ
เรียกว่าต้องขาย
นานๆเขาจะได้มาหา
ม่วงมาส่ง
เขาก็มาแย่เล่นน้องๆเป็นอย่างนี้แหละครับ
ม่วงส่ง
เป็นเรื่องธรรมชาติของเขา
โอ้ย
แน่ควานน้อยไปหาแล้ว
ยีเลย
<laughs>
อ่ะ
ใส่คือว่าอาหารให้สร้างลูก
ป้อนมากัน
ป้อนซอยกันป้อน
มักป้อน สร้างบ่กิน
ครับภาพบรรยากาศน่ารักนะครับ
มะม่วง ป้านานบ่กินมะม่วงเลย สมแห้ง สงสัยต้องเสียแม่น้อยอีกแล้ว มึงส่งกับแม่น้อย แม่น้อย ไปหมดอ่ะ มีแตงโม
แตงโมแตงโมมีแตงโมมีกล้วยนะครับผมแล้วก็
มีมะม่วง
มะม่วง แล้วก็มันนะครับผม
จักมัน
ข้าวโพดครับ สักอย่างเนาะจำบ่ได้เอามาหลายน้ำมือนี้ เดี๋ยวมะม่วงมันกล้วย มะม่วงมันกล้วยข้าวโพดแตงกวา
ปับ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 
ข้าวโพด ห้าอย่าง ห้าอย่าง
เหมือนอย่างดีเลย ปับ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  เนี่ยแต่กี่แตงโมคือบักหลาย
<laughs>
แตงโมจังได๋
ให้น้องอิ่มก่อนเดี๋ยวคุณช่วยมา
แม่หน่อยมาหวานเดียวเบิดนี่ อันคนก็ยังบ่กินเลยครับ กำลังต้มอยู่ แม่ยังบ่ให้น้ำ
อยู่ไหนน้ำมันให้มันกินมันอยู่
อย่าเพิ่งให้กันอย่าเพิ่งให้เขา เดี๋ยวให้เขามากินก่อน ครับ
น้ำจะเพิ่มขนาด
พี่เลี้ยง รู้สึกว่าน้องช้างจะช้าไปนิดนึงนะ
สงสัยแม่น้อย
ใช่
แม่เขาออกมาครับ
เอาแม่เขาเอามาเลยดีกว่า ช้าแล้ว
แล้วต่ำต้มหมุนเลย
ยังมีอีกครับยังมีอีกเยอะครับยังไม่หมดครับ
เหลืออีก3 ถุง แป้งเหลือ3 ถุงครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC คุณพี่อ้อยนะครับผม ที่เมตตาครอบครัวพังพันล้านนะครับ เฮ้ย เอาแล้ว
อย่าเหยียบด้วยพังได้เหมือนอาหารมีรถเหยียบนะ
ไปเราพละ หาทางเลย ม่วง
พันล้านนะ อิ่มจากยามากินนมแล้วครับ
อิ่มจากหญ้ามากินนมแล้วจะล่อกินนมคุณป้าแล้ว แม่ล่อกินนมคุณป้าแล้ว
สั่งไงยังขายออกเนาะแม่เขายังขายสูงเอง
สมแห้งดิ ม่วงนะ
แล้วนี่คนขาย ไอ้มาฟังพี่ไอ้ฟังพี่เลยคนละฟังเลย
มันมา ของแท้มาแล้ว
มาแล้ว ครับไม่มีโซ่ไม่มีตวนไม่ใช้ขอครับ
ใส่
เอาเลยตามสบายมีอ้อยมีสับปะรด
แม่หน่อย
วันนี้อาหาร6 ชนิดครับ
เรียนน้ำฝนมา ขาวคนเล็กแม่น้อย แม่น้อยขาวคนนี้
ปล่อยให้เขากินให้อิ่มก่อนครับผม
พระลานลูกที่กินเลยพระลาน พระลานเลยเสาหรอก
ร้านกินนมอย่างเดียวครับผม
ล่อกินแต่นมป้าเลยพันล้านน่ะ
แม่พระลานที่นุ่มมาเจ้า
เลือกลงไม่น้อยพอผม
กล้วยเฮาหมดละติกล้วย
เมื่อแล้วกล้วยหลายกว่า
ชั้นบนเด้ชั้นบนอีกดิ
กล้วยหลายกว่าบักเต้ง
กล้วยหลายกว่าอีก
เออหลายกว่าบักเต้งมาถ่ายมามีแต่นึ่งเรื่องกล้วยเวิด เนื้อเกี่ยวก็มีเนาะ ไม่ถูกค่าย
มะม่วง
สม
สม
ชอบดูยังไงออก
เดี๋ยวถ้ามีเที่ยวหน้าจะเอามะม่วงมันมาให้
โอ้
สื่อพิษเนาะ
มะม่วงตุ่ม
เนี่ยน้อยกินใกล้ถึงมะม่วงแล้วนะครับ
ไม่น้อยนะต้นแรงทุกสถานการณ์
เอาเลยอิ่มน้ำสลานกันครับวันนี้
หอมใหญ่ๆหอมใหญ่ๆ ทั้งมันทั้งยังผสมกันเดียว
ครับ FC ท่านไหนนะครับอยากจะแวะมาเยี่ยม ครอบครัวพังพันล้านนะครับยินดีต้อนรับนะครับผม
ก็ติดต่อได้ครับ
อยู่บ้าน20หลังนะครับในโครงการคชอาณาจักรนะครับ หลังที่ 17 นะครับ
สอบถามติดต่อได้ทางไลน์นะครับ
หรือว่าเราฝากที่อยู่ไว้ที่เบอร์โทรและก็ทางไลน์จะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับ เล่นได้ครับเล่นได้ทุกเชือกครับ
มันกินได้อยู่ เอาไปต้มกิน เอา มันจะกินน้ำผมมามันก็กิน
มันแม่นสิวิ่งจ้างเผือก
พอดีฝนตกเมื่อเช้าครับ
จ้างเผือก
ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มๆอยู่ครับก็มีลมหน่อยนิดนึง
คือสิเบิดไว้เด้ เอาเกลือหนึ่ง
เอา กินหมูมดเอาแตงกวาไปให้แม่กิมหน่อยไป
ครับ
เอาแตงกวาให้แม่กิมจาก2 ถุงไป
ครับ
แบ่งกันกินแบ่งกันกินอยู่ บ้านใกล้เรืองเคียงกัน
ผมไงพูดทุกตัวออกจากปาก ผมไงพูด
ซื้อหนัก
เออ
นี่2 ถุงครับ
เอาไปแล้วเอาไปให้แม่กิมเอาไปให้แม่กิม
อันนั้น
ล้างก่อนเด้อ ครับล้างก่อนนะ ล้างก่อนล้างก่อน
หกโมงยังไม่ขายหรอก อันนี้ระเบิดนิ้วอันนี้ต้องมี บนนี้ ย่านพูดออกว่า ย่านเก็บออกว่านะค่ายออกอีกอะไรหรอก
มะม่วงไม่มีใครกินครับตายคืน
ส้มแห้งทีอยู่
เออจะคอยซิมึงแล้วสุ่มแห้งแล้ว
ตรงนี้
โอ้โทษทีโทษทีเดี๋ยวคราวหน้าพ่อ จะซื้อเอาไม่ส่งพ่อไม่รู้พ่อไม่รู้
เก็บออกดีกว่า ที่ว่ายำเราก็ค่ายเลยเก็บออกดีกว่า เก็บมุงออก
ไปกัดเชือหนึ่งไข่ออกเลย
เออค่ายออกกับค่ายทีหน่อยหรอก
โอเคครับ ปล่อยให้เขากินให้หมดนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมครอบครัวพังพันล้านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม FC ใจดีนะครับ คุณ
กำลังมันก็ด่างก่อน
แม่อ้อยนะครับผม ที่เมตตาน้องๆเด็ก ๆ นะครับผม ก็ขอให้แต่มีความสุขความเจริญนะครับทำการค้าสิ่งใดทำงานสิ่งประการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ มีคนรักใคร่นะครับ ให้ ทำสิ่งใดก็ให้ได้สมดังใจปองนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะครับผมตลอดภพนี้เลย สำหรับครอบครัววันนี้นะครอบครัวพังพลานวันนี้นะครับ ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอคนละหนึ่งซับ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้น้องๆครอบครัวพังพลานนะครับ สวัสดีครับ